กล้วย
เย้ มาทำไม ฮะ
กล้วยเล็บมือนาง
ไอ้น้องเห่าทีนี่นี่
อืม เห็นคนสวยน่ะ
เป็นคนสวยไม่ได้เลยนี่
อืม สวยจนหมาเห่า <laughs> ดินมันเหนียวได้ไหม
อะไรไม่กระหน่อมันนี่นี่
เออ หน่อมัน
โอ้หน่อหมากหน่อไม้แท้
นี่เนี่ย ในน้อยน้อยๆกันหน่อหมดเลยเด้เนี่ย
ต้องไปขุดซีกนี่อีก
หน่อหมดเลยเด้หน่อมันหมดเลยเด้
ขุดเอาแค่สองหน่อเลยมีบอนปลูก
หืม
แค่สองหน่อเลยมีบอนปลูก
โอ้ขาดจ้อย
ตะเลือง
มันอยู่ลึก
จะปลูกขึ้นไหมนี่อย่างงี้ขึ้นไหม
คือดอก
ขึ้นดอก
หลายจอย
นี่ โอ้เสียดายจังเนาะต้นใหญ่
เอาแค่สองหน่อนี่แหละมันมีบอนปลูก
นี่
เดี๋ยวมันก็นีดหลายนี่
ทำหลุมมาไว้แล้ว
ต้นหนึ่งเนี่ยมันจะออกเป็นสิบเด้นอ
ฝรั่งมันชอบกิน
เออ
โอ้นะต้นนี้สวยจังเลย เอาไปปลูกดูวะเผื่อมันขึ้น
มันขึ้นดอก
เอาดอกไม่มีละเป็นนิดไหม
นี่ ไม่มีรากใช่ไหม
นู่นเรา
เสีย
ให้งัวนู่นแหละ
เออเนาะ
โอ้ย
อะไร
เสียความรู้สึก
เก็บเล่นๆกันนะ
อืม
เก็บมันจะขึ้น
ลองดูว่า
นู่
โอ้นี่หน่อมันนี่
ได้ตั้งสามหน่อเลยขุดหน่อเดียว
โอ้ สามหน่อเลย
นั่นแหละ อันน้อย
อืม โอ้ยเหนื่อย
โอ้
ชีวิตสิบสองหวี
โอ้ สูตรนี้เนี่ย
ดอกทองสิบสองหวี
โอ้
เขียดสิบเอ็ดหวี
เออ
ดอกทองสิบสองหวี
เออ
นี่
<laughs>
อืม
ปลูกต้นหนึ่งในสามต้น
กล้วยเล็บมือนาง
เล็บมือนาง
อร่อยกินอร่อย
อร่อยเองแต่หวีมันน้อย แต่ อีกทางหนึ่งมันหวีมันใหญ่เนาะ
ถ้าปลูกขายก็ได้หวีละสิบบาทหน่อยๆถ้าคนเขาเคยกินก็หวีเท่าไรเขาก็ซื้อแล้วมันอร่อยเนาะ